ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น sunrise
ขับรถปุ้นๆจึกฉักจึกฉักผ่านตรงนี้ แล้วเราก็ไปยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้
นี่คือสองผู้ร่วมชะตา
เรากำลังจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าเราจะไปที่เซเว่นก่อนค่ะ เพราะว่ามีผู้หิวโหย เราจะไปซื้อถุงเย็นเอ้ยถุงอุ่นนะ ถุงอุ่นเพราะว่าคือตอนเนี้ยมัน4องศา แต่ feel like 3องศา
อาจจะหนาวกว่านั้น
ซึ่งมันโคตรหนาวเลย
เราจะไป
เฮ้ยเอาดีๆ
ดู sunrise กันใช่ไหม
ใช่ดู sunrise ค่ะ
นี้เรากำลังรอรถไฟได้ของอุ่นๆแล้วครับตอนนี้เรามี นมอุ่น โอวัลตินร้อน
ชานมร้อน
ไม่ใช่แบรนด์นะเนี่ยโฆษณาเข้า ต้องสปอนเซอร์แล้ว
หนาว
Chinese breakfast first time หรือเปล่า
ลายอาหาร
อืม
โอเคสำหรับเราเจอไอ้นี่ค่ะ เป็น hidden photo shoot นะคะ เป็นมุมถ่ายภาพที่ยังไม่เคยเห็นในรีวิวก็เลยอยากมาบอกทุกคนนะ เดินเข้ามาใน park ของอาลีซานมันจะเป็นทางเข้าใช่ไหม เดินตามทางต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเรื่อยๆ มันเจอน้องหิน ที่ฐาน แล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้เลย นี่มีของ
อืม
ถ้าเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วมันเป็นรอบของรถไฟพอดีอะรถไฟจะเดินผ่านตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่เดิน ขับรถวุ้นฉึกฉักฉึกฉักผ่านตรงนี้ แล้วเราก็ไปยืนถ่ายรูปตรงนี้ได้ สวยมาก แล้วพอตรงนี้มันสุดแล้วใช่ไหม เราก็มายืนรอตรงนี้ค่ะ ตึ๊กตึ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก มันก็จะเจอรถไฟตรงนี้อีกมุมนึง สวยมากเลย เดี๋ยว insert คลิปให้ดู อย่าลืมนะคะ เป็น hidden gem ถ่ายคู่กับรถไฟสวยงามมาก อยู่ใน park อาลีซาน Park จริงๆ
วันนี้เราไปไหนกันนะครับ
เรากำลังจะออกจากบ้านเรานะคะ ไปที่ ซีเหมินติง